ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายมุกแม่แสนทรายแม่เอาบองโอนมิรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบพวกเราเหมือนเดิมครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ
ป่าเห็ดเที่ยงแล้วยังไม่เข้าป่าเลย ตำรวจป่าเห็ด
วันนี้ครับจะพาไปดู เห็ดผึ้งทาม รอบสุดท้ายของปีครับที่ไปเมื่อวานก็เห็น ขึ้นเล็กๆแล้วครับ วันนี้ก็ลองไปดูที่ที่เคยขึ้นครับไม่รู้จะ มีขึ้นหรือเปล่าครับหรือมันจะขึ้นแค่ตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้ครับ ก็เพิ่งออกจากบ้านครับเที่ยงครึ่งนะครับ ขี่รถไปประมาณ80 โลครับ <laughs> สู้ชีวิตมากครับ ครับไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้เห็ดกันหรือเปล่าครับ ครับ ไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มา เติมน้ำมันที่ปั๊มพีทีลำดวนก่อนครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงลำดวนแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาหลังจากที่ เติมน้ำมันเสร็จเราก็เดินทางมาถึง แยกหนองยาวแล้วครับแยกหนองยาวหรือแยกกระเทียมเนี่ยครับ เข้าเขตอำเภอสังขะแล้วครับ วันนี้ก็รายงานเป็นระยะนะครับเพราะว่าอยากให้เห็นภาพคิดภาพออกว่าเดินทางมาจาก ชายแดนอำเภอเมืองนะครับสุดเขตอำเภอเมืองข้ามบางส่วนของสีขอ แล้วก็ข้ามลำดวนครับ เพื่อไปที่อำเภอสังขะตอนนี้เราก็มาเข้าเขตอำเภอสังขะแล้วแล้วก็จะไปถึง น่าจะไปถึงชายแดนเขมรนะครับวันนี้ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่โรงเรียนคะนาแล้วนะครับ เราก็จะเลี้ยวเข้าป่าตรงโรงเรียนคะนาตรงนี้ครับ จะเดินทางไปตรงฐานสองตรงที่เห็นเห็ด ผึ้งทามขึ้นเมื่อวานครับที่เห็นขึ้นเล็กๆเมื่อวานครับไปดูว่าวันนี้จะยังอยู่หรือเปล่าครับหรือว่า มันโตขึ้นหรือยังหรือว่ามันโดนเก็บไปแล้วหรือว่ายังไงครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึง โซนของฐานสองแล้วครับ ใช้เวลาเดินทางจากบ้านมาถึงนี่ก็2 ชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยครับ โอ้ผักเม็กออกดอกยอดอ่อนสวยมากเลยครับ แล้วไปดูตรง <laughs> หมดแต่นอกเรื่องไปดูตรงที่เห็นเมื่อวานครับว่าจะเหลือหรือเปล่าครับ เห็นคนเดินหาขุดจิโปมเยอะแยะเลยครับ วันนี้คนแถวนี้เขามาขุดจิโปมกันครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ตรงที่เก็บไว้เมื่อวานครับ นี่ครับ เริ่มโตบ้างไม่โตบ้าง มีขึ้นมาใหม่อีกครับดูครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เล็กๆเนี่ยครับ ขึ้นมาใหม่ ไอ้ที่เก็บไว้เมื่อวานก็เริ่มโตแล้วครับ นี่ ไอ้ที่โดนกินขาไปก็ไม่โตแล้วครับ
นี่
อันนี้น่าจะเดินเตะเมื่อวาน <laughs> หัวหลุดเลย ตรงนี้ครับ เอาไหมนี่ เล็กไหม เอาเลยเนาะ
เอาไปมันไอ้นั่นแหละ
กระทบกระเทือนมันแล้ว
นี่ ขามันเน่า
นี่ครับ ตรงนี้ครับ มันจะโดน มันไม่โตอันนี้เก็บไว้เมื่อวานครับ มันโดนกินขาครับเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันไม่โตครับ
สวยงามค่ะ
น่าจะมีขึ้นใหม่ตามมาเรื่อยๆนะครับ น่าจะขึ้นยาวอยู่เลยนะครับ รอบนี้น่าจะขึ้นยาวอยู่ สันนิษฐานไปเองนะครับ สันนิษฐานเอาเองนะครับ ว่ามันจะขึ้นยาว เพราะว่าปีที่แล้วเก็บถึงวันที่24 25นู่นเลยครับ นี่ครับ อันนี้ผึ้งขาลายเลือดครับ นี่ครับมีขึ้นตามมาเรื่อยๆครับเนี่ยเล็กๆเนี่ยครับ น่าจะได้เก็บหลายวันอยู่ครับ ช่วงนี้รอบนี้ โอ้หัวหลุดเลย เนี่ยครับขึ้นตามมาใหม่เรื่อยๆครับ นี่ผมเก็บไว้ก่อน วันนี้มีหลายจุดเลยครับที่เคยเห็นมันขึ้นครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ดูทุกจุดหรือเปล่าครับ เพราะมาเวลาน้อยนะครับ มาถึงนี่ก็ บ่ายสองครึ่งแล้วครับ จะพยายามดูให้ได้หลายๆจุดครับวันนี้ ขึ้นด้วยกันนะครับ ขาลายเลือดกับเห็ดผึ้งทามครับ ตรงนี้อีกดอกครับ ดอกเล็กๆครับ ตรงนี้ครับที่ไว้เมื่อวานครับ ก็มีโตบ้างไม่โตบ้างครับ ไอตัวที่โดนกินขาเน่าก็ไม่โตครับเนี่ย ตัวนี้เท่าเดิมเลยครับ
ขาลายนั่นเตอร์เตอร์เลย ถ้าเก็บผักกัน
ตรงนี้ครับ3ดอกอวบๆเลยครับ ผึ้งขาลายเลือดครับ ผักเม็กงามๆครับเก็บผักเม็กก่อนครับ โอ้ยเอาไปกินขนมจีนนะแซ่บแซ่บ
เข้าป่าได้ทุกอย่างเลยนะ
เอาทุกอย่างครับ ผักเม็กยอดอ่อนๆครับโอ้โหกินกับ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ครับสุดยอดเลยครับ หรือไม่ก็ป่นกบเนาะครับโอ้โหแซ่บอีหลีอย่าบอกใครเลยครับ เห็ดแป้งครับ เห็ดแป้งครับดอกสวยๆครับ ตรงนี้ครับกระจุกหนึ่งครับ กระจุกหนึ่งต้องเรียกเป็นกระจุกครับ หัวหลุดเลย ผึ้งทามครับ โอ้หัวหลุดอีกแล้ว
โอ้โห
ตรงนี้กระจุกหนึ่งครับผึ้งทามครับ น่าจะกำลังเริ่มครับเพราะว่ามันไม่เป็นหมู่เยอะๆครับเป็นหมู่ละ5-6ต้น7ต้นอย่างเงี้ยครับ
เอาไปอันนี้เห็นแล้ว
แล้วน้อยก็เอาครับตอนนี้ โอ้ ดอกนี้บานเน่าแล้วครับ <laughs>
ไปเลย ขาลายนะคะกำลังสวยๆเลยค่ะตรงนี้ กำลังจูมๆค่ะ
เห็ดแป้งครับดอกสวยๆนะครับ เห็ดอะไรครับเนี่ยเห็ดเมาครับ เห็ดแป้งครับ ต้องเก็บเห็ดแป้งแล้วครับเห็ดผึ้งทามก็เห็นไม่ค่อยเยอะครับ เห็ดแป้งครับ ผึ้งขาลายเลือดครับโอ้โหดอกสวยมากเลยครับดอกนี้ กำลังงามๆเลยครับ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ วันนี้ว่าจะไปหลายที่คงไม่ได้ไปครับ เพราะว่ามันมืดเร็วมากเลยครับช่วงนี้หน้าหนาวอย่างนี้ครับ บ่ายสามบ่ายสี่นี่มืดมากเลยครับ ก็คิดว่าจะหาแค่โซนตรงนี้โซนพระพุทธรูปฐานสองตรงนี้ก็ ว่าจะกลับแล้วครับ บานครับดอกนี้แต่ยังแข็งๆอยู่ครับ เอาไปเอามาร่มนี้ก็ได้ 4-5 ดอกอยู่นะครับเนี่ย 5-6 ดอกเลยครับ เนี่ยครับดอกอย่างนี้ต้องมองดีๆครับ เกือบไม่เห็นครับเดี๋ยววางก่อน ดอกนี้ครับบานแล้วครับแต่ยังแข็งอยู่ครับ นี่ครับ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับ แต่ก็พอได้ครับถ้าอยากมาก็มาได้ครับ
เดินออกกำลังกายซ้อมก่อนจะตัก
<laughs> ถือว่ามาเดินออกกำลังกายผ่อนคลายครับดูป่าดูเขา เอาไปเอามาก็ได้ พอแกงแล้วครับเนี่ย แกงใหญ่ๆเลยครับ เนี่ยครับอันขนาดนี้ มาทุกวันมาเมื่อวานก็เจอมาวันนี้ก็เจอครับ เหมือนมันขึ้นตามกันทุกวันครับ
กำลังจูม หนึ่ง
กำลังไข่ๆเลยครับ วันนี้กำลังจุมๆสวยๆเลยครับ ตรงนี้3ดอกเลยครับ
มีสามบอกสี่ดอกสาม
ตรงนี้2ดอกครับ
อืม เป็นรถไป
ดอกขนาดนี้ครับ มีนาเมื่อวานมองไม่เห็นครับ
โอ้หลังสามต้นต้นนี้มีอีกดอกนึงเอ้ย
บอก เอาเก็บทางนี้ก่อน
กำลังจุ่มๆโอ้รถแมงกิน
โอ้ตรงนี้ครับเน่าทิ้งแล้วครับ2ต้นครับ โอ้ต้นนี้ครับเน่าทิ้งอีกแล้วครับ ตรงนี้ครับใกล้ๆกันครับ2ต้นครับ บานนะครับแต่ยังได้อยู่ครับ โอ้ดอกนี้งามๆเลยครับ ผึ้งขาลายครับตรงนี้อีก1ดอกครับ ทางนู้นเห็นแล้วครับเอาเก็บเลย
กำลังสวยเลยจ้ะ ตรงนี้อีก
ตรงนี้ครับดอกน้อยๆ3ดอกครับ มันทารุนเยย <laughs> ตรงนี้2ดอกครับ ไปเลย ตรงนี้อีก2ดอกครับ มองยากมากเลยครับกำลังเล็กๆ โอ้ได้แกงใหญ่ๆแล้วนะครับนี่ ดอกนี้ครับบานแล้วครับแต่ยังสวยๆแข็งๆอยู่ครับ
นี่ผึ้งดำ
โอ้ <laughs> หัวหักเลยครับ เตะผึ้งดำเลยครับ
ผึ้งดำเลย
คิดว่าผึ้งทามเน่าครับไม่ใช่ผึ้งดำครับ
เตะดูความแข็งแกร่ง
ผึ้งดำขนาดนี้ยังไม่เน่าครับกำลังอร่อยเลยครับ
เตะผึ้งดำ
สองดอกติดกันตรงนี้ครับ กำลังสวยๆเลยครับ ต้นนี้ได้หรือเปล่าครับน่าจะเน่าแล้วมั้ง โอ้ไม่ไหวแล้วครับแก่แล้วครับ ทำเชื้อตรงนี้ครับ เห็ดผึ้งดำครับดอกกำลังงามๆเลยครับ เห็ดผึ้งอะไรครับเนี่ยดอกกำลังงามๆเลยครับ อ๋อขาลายเลือดครับ กำลังสวยเลยครับ ผึ้งหน้าห่อครับสองดอกตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับผึ้งขาลายเลือดครับเป็นหมู่นะครับ
หมูสามดอก
3 4 ดอก5 ดอก6 ดอก ผึ้งดำก็ขึ้นด้วยกันตรงนี้ครับ
กำลังสวยเลยค่ะ
นอกข้างนอกโอ้ย เนาะ
ผึ้งเหลืองผึ้งไอเหลืองนี่
อ๋อไม่เอา เอามาเก็บทางนี้นี่
รึงก้ามัน
นี่ครับทางนี้ใกล้ๆกันครับ นี่ครับ ผึ้งดำ3 ดอกผึ้งขาลายเลือดอีก2-3 ดอกครับ มีแต่ดอกสวยๆเลยครับตรงนี้
อันไหนก่อนอันนี้
ไหนก่อนก็ได้
แหม โอ้ดำกับไอ้นี่ขึ้นด้วยกัน
เรากำลังงามๆเลยครับ
สวยเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ
ทางนี้อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ ดอกกำลังสวยๆแล้วครับ ใกล้ๆกันตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ
สวยงามค่ะ
ดอกนี้เน่าหรือยังครับ โอ้น่าจะไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ตรงนี้ครับ3ดอกครับ
กำลังสวยเลยค่ะ
ตรงนี้ครับ1ดอกครับ ใกล้ๆกันก็มีเน่าทิ้งนะครับดูครับ ฐาน2ครับวันนี้ก็พอได้เก็บอยู่ครับ ก็เยอะอยู่นะครับ นี่พูดไปก็เห็นตรงนี้น้อยๆดอกหนึ่งครับ นู่
มันล้นเลยจ้ะ เต็มค่ะ
นี่ครับผลงานวันนี้ครับ ได้เยอะอยู่ด้วยครับตะกร้าน้อยๆก็พูนอยู่ด้วยครับ ใครอยากมาก็มาได้ครับมาเดินเล่นๆครับ ถามว่าเยอะมากไหมก็ไม่เยอะมากครับก็พอได้ประมาณนี้ครับ มีเห็ดแป้งเห็ด
ขาลายเลือดเยอะเลย
เห็ดขาลายเลือดเห็ดผึ้งดำครับ เห็ดผึ้งทามก็มีครับ ก็มีกระปิดกระปอยตรงนั้นอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับเก็บไปก็ได้เยอะเหมือนกันครับเนี่ย ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ กลับแล้วครับ 4:30ก็มืดแล้วครับ หน้าหนาวแบบนี้ ครับก็ไปแล้วครับก็ กราบขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาเห็ดของพวกเราครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับโชคดีมีชัยทุกคนครับ